สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
อยากให้น้องได้ดี
มาพบกับช่องเจ๊แอมค่ะ
ตื่นเข้ากัน ใต้ตื่นเข้ากันสิประมาณ
มาดูว่า พี่กระถินกับยี่สิบล้านจะลงเอยด้วยดีกันหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวนี้ที่ว่า เดี๋ยวนี้ที่ว่าจะไปพูดอีหยังก็ไปเอารถผมก็อยากมันแย่กันเดี๋ยวก็เอาไป
เออตื่นตื่นเข้ากันขอบคุณพี่
เออ
ที่แนะนำน้องกัน
เบิดแล้ว เบิดแล้วกระถินนะ ไปเอามาไหม ไปเอามาไหม
ได้ดีได้ดีเรื่องนี้ละจ้า
ไปเอามาไหมเบิดแล้วเหลือแตะก้างนี่
เด้
กระถินเบิดแล้ว
เนาะ หันมาว่าจะให้เรา เดี๋ยวนี้เริ่มไปตั้งแต่สินอ่อนกสินแก้สิแซ่บด้วย แม่จำมา จานมาปล่อยเลย
นี่หมุนไปทางสิบล้านกันแล้วก็เอออ่านคอมเมนต์เลย
อายุในซอนของมึงนั่นแหละกูใส่กระถินไม่เต็มอยู่ดินะ
อืม
พูดตามพี่
เออแต่
ใครที่สนใจจะ
เขินหลายจนเฮ็ดหยังบ่ถึงเนาะ
ครับกฐิน พูดตามพี่
ว้ากินข้าวหลายอีหลีบ่ะ
พูดตามพี่
ก็กินได้ย้อนนี่แหละมากระถิน
น่า
เอาพูดตามพี่หมุนไปทางสิบล้านแล้วพูดตามพี่ หนู
หนูไม่พูด
หนูไม่พูด
เออ
พี่เก่งช่วยน้องด้วย ถ้าพี่เก่งอยู่นี่ก็คง
น่ารักมากเลยครับขอบคุณนะคะ
ไก่แล้วครับไก่อิ่มแล้วครับ
คนที่ขอดูหน้านี่เพิ่งเข้าที่หลังใช่ไหมคะ
ไปบอกพ่อแม่
เสียงสวยแท้
อ่า เพิ่นทันได้ตกลงอยู่ไหมเพิ่นคิดอยู่ไหม
เอาตกลงกันไปนี่ที่ไปบอกพ่อแล้วเด้นี่
เดี๋ยวนี้กินข้าวอิ่ม แม่นเพิ่นคิดได้บ่คิดได้ก็สิเล่าฉันไปบอกว่าเรื่อง
บอกว่าจังได
อ่านไม่ทันหรืออะไร
ลากขึ้นเฮียนเลยติ
มากฐิน
<laughs>
ป้าดลงคลิปนี้แต่กระถิน
ต้องเอามึงมันกินกระถินเนาะ ดูมันกินกระถินมันเห็นผู้สาวแล้วมันกินบักหลายเลยกระถินน่ะนะ
พี่กินข้าวหมดแล้วเนี่ย
กระถินกระถินในกระถินในเขา
บ่มีคนกินน้ำเนาะเสียดาย
เสียดายหรือมัก
มากครับ
เออนั่นแหละเพลงมาแล้วนะคะคิดแต่ไม่ถึงนะคะ ถึงไหมคนทางนั้นรับไหม คนทางนั้นรับรู้ไหมเนาะ
เห็นกล้องบัทันหนีเป็นหยังสันเด้
ตอนไปทางกินมื้อละ
เออ
ก็จะมามากเนาะ โอ้
เป็นไรสาวๆ เป็นไร
มาได้แต่ที่หาสามขวบสี่ขวบกับว่าพออยู่นี่
เอียง นี่อะไร
มันจะรู้จะจบ
เออแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยหนูอ่านไม่ทัน
ไปหาสามผูกสี่ผูกจะมาลาจะมาเมื่อยบ่ได้บอกมาบอกอยู่แต่ใกล้ๆล้วนผูกอยู่ติดเงี้ยนี่
แน่ โศกโศกตัว ไปบอกพ่อแม่พ่อสินอนก่อน
ว่าอยู่ ว่าเขาบอกงูเขียวอ่ะ
สิบ่พาเขาไปเบิ่งเตาถะเตางับติ
ขอดูหน้าพี่สิบล้านน่ะนะ
ใช่บ้านแก
เออ
อยู่คนเดียวนั่นน่ะนะ
ทีนี้ก็พูดตามพี่ หนู
จะพาไปดูบ้านแก
พี่เก่งบอกว่าให้พี่ดินหัว
นี่บ้านแกหมดเลยบ้านหลังนู้นก็พ่อกับแม่อยู่บ้านหลังนี้แกอยู่คนเดียว อ่า
เอาอยู่ผู้เดียวตินี่มอไซค์ก็หลายแท้
แม่นบ้านแกเลย นี่
หลังคาติดกันไง
อ่าแม่นแม่นติดกันเลยนี่
แปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นมันมีอะไร ป๊าบสองสามหมื่นเลยบอก
อะไร
นี่ไงไปไปทำจมูกสองสามหมื่นเลย
ทำที่ไหน
ที่ไหน
โอ้เฮ็ดได้บ่วะ
โคราช
ต้องไปเปลี่ยนเหล็กไหม
เหล็กอะไร
เอาเหมือนยางฟันไหม ต้องไปเปลี่ยนเหล็กทุกเดือน
ไม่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 
อันนี้
โอ้
เป็นเป็นคนเนื้อน้อยเป็นคนเนื้อน้อยเลยได้แค่
ใส่แบบพรีเมียมอะไรเงี้ย
อ๋อได้ขูดได้อะไรไหม
นี้
ฮะ
ได้ขูดเหลา
ไม่ไม่ได้เหลาหรอก
โครงไหม
ตอกตอก
ของแก
นี่เจ๊จ้านี่เบิร์ดไลท์นี่จมูกแบบนี้
อันนี้ต้องไปเหลาอ่ะ
ไปตะไบเบิร์ดอีก
หอมไม่อยู่ตรงนี้มาครับเลยเขาก็พ้นหมด
ยาก
เว้ยมันบ่เจ็บเจ้าบ่ฮู้จักหยังบ่รู้สึกหยังเลย
พี่แนนบอกว่าพี่แนนบอกว่า ไม่เจ็บเท่าผ่าฟันคุด
บ่แม่นเลยบ่
ไม่ไม่เจ็บเท่าทำฟันหรอกจริงทำฟันเจ็บกว่า
เอออันอันนี้นี่ผมเป็นคนปวดฟันแต่ทำมาปีกว่าเลยไม่ปวด
หนูทำนี่หนูนอนให้เขาทำหนูไม่รู้สึกอะไรเลย
แต่โอ้ฉีดยาชาเจ็บมาก
ขนาด พี่จมูกแค่นี้
ฉีกเข้าไปในฉีกเข้าไปในนี่น่ะ
หน้าอกไม่รู้สึกอะไรเลย
ฉีดเนี่ย
อุ้ยหน้าอกเขาเฮ็ดจังไหน
โอ้โหเจ็บน้ำตาไหล
เขาฉีดยาชาบอก
สลบแล้ว
อ๋อสลบบอก อุ้ยถ้าสลบหน้าทำอยู่
อะไรก็บ่เจ็บซ้ำ ซ้ำถึงผู้ชายมาโอกหรอก
ฮะเอ๊ะ
อะไรก็บ่เจ็บซ้ำถึงผู้ชายมาโอก
สาวเด้สาวกระถินน่ะ
แล้วไหน
เอาพี่ทำทำไหมเนี่ยจมูก
ฮะ
ทำ
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ทำ
เป็นคนอย่างนี้เอง
นี่ดิ ไม่ได้ทำ
อย่าไปตัวบางทีตกโจก
นาที่ทำนาบาน
อะไรแบบรอมาตั้งแต่เกิด
ฮะ
รอมาตั้งแต่เกิด
มันมีแต่มองนี่แหละเพราะไอ้โชว์นั่นน่ะ ของเรื่องกับบานของเบิดแหละนาบานมันแล้วนี่
รออยู่ใส่
ที่จริง
ตอนตอนแรกๆหน้าเหลี่ยมนะ
ที่จริงอะผมคิดมาแล้วนะว่าจะไปเฮ็ดดังเดี๋ยวเขาไปแต่งเมีย
ตอนผอมหน้าเหลี่ยม
อันนี้ตอนพร้อมก็คือบอกสิบล้านแล้วนาเรียบๆนั่นแหละ
ตอนนี้หน้าบาน
แต่ผมไปถามมึงเราหันเฮ็ดดังเมื่อไรก็แต่งเมีย
เย้ ถ้าเทียแตงแล้วเขาอยากเฮ็ดดังอีกเด็กสิได้บ่ได้เสียตืมติ
มึงมึงกล้าเฮ็ดจมูกให้ผู้สาวบ่สิบล้านอันเขาอยากไปเฮ็ดอ่ะ
ไอ้เฮ็ดเมื่อบ่เลยเมียน่ะบ่ได้ โอ้ยเปียง
นี่ยังก่อ
ไอ้เฮ็ดหมดบ่มีแพงกันว่ะอันว่าแต่เฮ็ดให้เมีย
เสียงเจ้าคือจังเสียง
เออ
เขาอยากทำจมูกใหม่ไหมไอ้สิบล้านเขาอยากได้จมูกนี่เฮ็ดให้
หมอลำซิ่งนี่เนาะ
เอาแล้วก็ไปตัวหาให้แล้วเมียเนาะ
เขาบ่ <laughs> อาเตียเขาอยากได้นมเดี๋ยวเฮ็ดให้เขาบ่
กระถินเอาเถอะป่านนี้
หาได้มาก็
มึงมันกินข้าวบดเป็นถ้วยแล้ว
พี่ท็อปบอกว่า
กินไม่หยุด
กูว่าเขาบอกอย่างอันนี้แหละกูที่เขาหลายนี่แหละ
เอากระติบนั้นไปทางแทน
อย่าเมา
เขากิน เขาเขินจะกินข้าวบดก้อนหนึ่งเหรอไปซ่อมมึงระเบิดไปในก้อนมัน
พักกะทิ้งยำหอดก้างมันวะ
เดี๋ยวมามักเนาะ
เออ เขินมาเขินเนี่ยแต่สิบล้าน
<laughs> มันนี่ที่ซ้ำหมูแล้วได้บัดนี้
เขินกับเขินเนี่ยเด็
เอาดีเถิด
เอาอีเตือน
เดี๋ยวนี้นั่งกินเขาทาเขาให้ทาคำตอบด้วยเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ว่าตอบได้เทีย
ตอบตอบไปเรื่องกฐิน
เออ
เป็นยังไงบ้าง
แม่ ตาถือมัน
อยากทำอะไรบ้าง
ตาถือมันก็จับตาลปัตรแทน
ฮะ อยากทำอะไรบ้างฮะอยากทำอะไรบ้าง
อะไรนะคะ
อยากทำอะไรบ้างในใบหน้าในสิบล้านเห็นไปเลย
อ๋อไม่อยาก
ถ้าจะถ้าจะฉีด
เอาที่
ถ้าจะดูดไขมันก็ทำได้
บักไป ไปบอกผมสองคน
ไปบอกกันสองคนดิ
มึงก็เลี้ยวสิสิบล้าน
เอาอันนี้มักแท้เด้
พยานเพิ่นอาย
เออสิบล้านมันเอาเทไอรีว่ะ
น้องแอมแอมอายุสิบเก้าใช่ไหม
อันขึ้นไปอันขึ้นไปทั้งอพาร์ตเมนต์
ยี่สิบ
ยี่สิบอ๋อเป็น
นี่
เออ
น้อง
ลงมาเดี๋ยวคนละคนเลยนี่
เออ
แม่
เนี่ย ดูนี่แหละ อีกหน่อยอีกหน่อยก็งานกาชาดเดี๋ยวมันมาตีกันอยู่นี่
มันจะตรงไหนกันคะ
มันจะมีไฟเหรอ
อยู่ในเมืองแต่มันโซนนี้โซนนี้โซนนี้เข้าไปทีนี้พอเขาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
เนี่ย
หมู่บ้านนี้กระดักกันทั้งคนกระดักกัน ลากแต่เบิ้งกลวยอยู่นี่
มองมองมันมืดดิมองมันมืดมองอย่างนี้มีไฟ
เอฟซีมาจากไหนคะ
หืม
เปลี่ยน
ช่องแอม
แต่เบิ้งกลวยมัน
หมองแล้ว
ดูเยอะเนาะ
นี่สิเสียมันเป็นมันสิลากไปตีกัน
ตั้งเป็นพันคนเลยเหรอ
อยู่ทางโน้น
กลวยที่เขาตั้งคันกันไว้นี่
เขาเขาเปลี่ยนไปทางโน้นละ
ขอบคุณคนดูนะคะหนึ่งพันสองร้อยคนสาวกระถินถือซื่อๆดอกก็เลยคนเบิ่ง
คือ
เมื่อกี้
หลาย
สิบ
พัน
หยัง
ล้านก็กินข้าวแซ่บเดี๋ยว
สี่
อืม
มันเหนียว
อือ
ฉันพูดสาวกฐินมานั่งอยู่นี่มึงกลายเป็นหมูคือกูนี่แหละ
สวัสดีเมื่อกี้อ่านไม่ทันอ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษทุกคนด้วยนะ
หันบ่ว่าสิมาบ่ถามว่าปานนี้ดิ
พูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยนะคะ
เย้
บ่ได้ไปขุดหน่อยขี้ปม
เอาตำรวจตำรวจแม่งมา ตำรวจแม่งมา
ขี้ปมก็บ่ได้ไปขุด โอ้ยย้อนมาผู้สาว
แผนกเสี่ยมกระได
ย้อนมาผู้สาวขี้ปมก็บ่ได้ไปขุดแล้วบัดนี้
หนึ่งเนี่ยในนี้ในนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเนี่ยไม่มีใครไม่เสี่ยมเลยนะคะ เนี่ย
เอ๋เสี่ยมใส่ผู้สาวน่ะ
อืม
กฐินต้องยอมไปเลยเนี่ยไปนั่งข้างๆเลย
เป็นคุณนายเลยได้ป่ะเนี่ย
มือไปยกขันหมากเลยอ๋อเดี๋ยวผมยอมมารถดำไปทั้งสองคันเลยแห่ไป
เรื่อง เรื่อง เรื่องเรื่องความรักมันบังคับกันไม่ได้นะคะ
มันต้องได้สิ
มันเป็น
เนี่ยดูนี่เวลานั้นก็จะนั่งขอบคุณครับ
<laughs> เมาใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะที่ติดต่อให้หนูค่ะ
อ๋อ
มันมันเป็นใครที่มันจะฟังดิ
พี่ท็อปต้องการสื่ออะไรคะทุกคนรู้ไหมคะ
เอา ดีใจจนโตผมจะของเนาะมันติดต่อให้เนาะ
อุ้ย
อยากได้อะไรได้หมดเด้
เออ
นั่งกับไปหมดเจียวมันนะ
อืม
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 ก๋วยเตี๋ยวไม่อ่อนนะ
สวัสดีครับนอนไหนครับอ๋อกลับมาที่บุรีรัมย์ค่ะเพราะว่า
บ่เลยใกล้ให้ปวกเนี่ย
นี่หอนี้เดียงมันสิ
เอากินผิดประเภทแล้วกินอะไรชาเขียว
ไม่กินแล้วเรากินไม่หมดหรอกแก้วเดียว
เจอชาเขียวตั้งแต่มือนั้นดิ
ไป
มือที่บ้านฉันซื้อมา
เดี๋ยวท็อปเชื่อมไทยได้มีชาติ
บ่แล้ว บ่แล้วสิไปจอดที่แรกเลย
อืมเนาะ
โชว์เก่ง
นี่ออกไป
เอฟ ซี กันเนาะ
เอาจริงๆเดี๋ยวกระถิน
เอา
นี่ก็แบบ
เดี๋ยวกระถินกันนี้มันเป็นคนสามแยกนี่แหละ
บอกต่อได้ไหมครับเรียนอยู่ค่ะยังไม่อยากใจแตกนะคะ
เดี๋ยวลองให้นักเดี๋ยวลองให้นักร้องวงดนตรีนั่นเขาเลิกก่อนได้มาหนีแท้ๆตอนนี้เปิดประกันให้เขาไปก่อนสิบล้าน
อืม
ตอนนี้นักร้องเขากำลังควงก็ปล่อยเขาก่อนต้อยก่อนสิบล้านต้อยหำเหลี่ยม
อันนี้มักเราอันนี้ก็ถ่ายได้
งานเอ้
นี่
ย
ตอนนี้บ้านนักร้องเขา
เดี๋ยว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 นี้ไปหาคนขอเพลงตา
ฮะ
ไปเอางามันมากินอีกกระถินน่ะ
เอาคนนั้นก็ลงมา
บ่ได้มื้อนี้ก็ได้มื้อหน้าก็ล่ะ
เอออัน
ตั้งแต่มาอยู่
เอาไหมเอาไหม
เอิ้นทางเยี่ยวมันเนี่ยนังก็จอยยันส่วน ว่ามันเสียกเท้าคือครับ
ว้าย
เออ
มันบักตัวแม่นตัวนี้
อะไร ว่ามันเสียกเท้าวะคือครับ
เอาไปปั้นเอาจะได้
เขาไปมุดเท้าแล้วท่ารูปผนังเอาไง
ยิกเขียวจังน้อย
เออ
ปั้นหนังจังน้อย
เออ
จังเอียวตีนะหัวตะตื่นได้หรอนะ
เข้าห้องน้ำไหม ซื้ออย่างบนโลกคนซื้ออย่างล่ะ น้องอะไรนะ ฮะ ตังน้องตังเม มันมันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ตังเมกับสาวขายก๋วยเตี๋ยวอันดิ
เออ
เอาคือว่าคือว่าตั้งชื่อว่าน้องตังมา
เอาตังมา
เนี่ยอันนี้เหนียวดิ
ปาดกระถินแหม่กินเบิดเลยแหม่
มากับ
มากับ
โอ้เป็นไง
มึงเอาใครก่อนเนี่ยมึงขี่ว่าเป็นแมงบงมันสิสิบล้าน
อันนี้ก็ยังคงไม่อยู่ ขายขายน้ำนะคะ
สมัยจำหนึ่งเอาของแม่หมอนมาเลยดิ
พี่ท็อปมีอาชีพเสริมเป็นขายน้ำค่ะ ชงเก่ง ชงชงแบบ
พี่น้อง
น้องกระถินจะ น้องกระถินจะรู้
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ว่าถ้าได้กับสิบล้านเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์
มันมีคุณค่ามาก
กด subscribe ช่อง เจ๊ แอม ด้วยนะคะ
เรื่องนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาไหมล่ะ